ครับท่านผู้ชมเริ่มกันเลยกับความห่วงใยอย่างหนึ่งพูดกันแบบนี้เลยนะครับก็คือน่าเป็นห่วงกับฟุตบอลไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง U23 ที่กำลังจะมีการแข่งขันเอเชียนคัพ U23 ต้นปีหน้านี่แหละแต่ทางทีมชาติไทยของเรานั้นยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนเอเชียนคัพในระดับเอเชียหลายทีมเขาเตรียมทีมกันเป็นเดือนเลยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เข้าแคมป์ก็วางตัววางอะไรกันก่อนแต่ทีมชาติไทยนั้นชุดที่ดีที่สุดชุดใหญ่8คนนั้นไม่ได้มา ติดเล่นกับสโมสรเพราะว่ามันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ถ้าพูดกันจริงๆพอเข้าใจได้มันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์แต่อย่าลืมว่านี่คือระดับเอเชียเพื่อนบ้านของเรานั้นเวียดนามนั้นเตรียมทีมอย่างเต็มที่เขาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างของเรานั้นยังหาตัวนักเตะกันอยู่เลยนักเตะเก่าๆที่เป็นตัวหลักนั้นก็ไม่ได้มาร่วมทีมพูดกันแบบง่ายๆก็คือว่าเราอุตส่าห์ฟันฝ่ามาถึงในรอบนี้ก็คือเข้ามาสู่เอเชียนคัพครั้งนี้ได้แล้วแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยกลายเป็นท่าดีทีเหลวพอได้แข่งขันจริงๆก็ไม่ได้ใช้ชุดที่ดีที่สุดไปแข่งในระดับเอเชียเราต้องเข้าใจอย่างว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในระดับเอเชียเนี่ยมันได้อะไรมากมายมันได้ประสบการณ์ที่นักเตะจะไปเจอกับทีมที่เขามีศักยภาพในระดับเอเชียหลายทีมเลยมันจะได้มีข้อเปรียบเทียบกันได้ว่าเราเล่นกันอยู่ในขณะนี้แล้วพอไปเล่นในระดับเอเชียเนี่ยมันจะได้แค่ไหนแต่เอาเข้าจริงๆแล้วการเตรียมทีมนั้นได้นักเตะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอดมินเรียกกันว่านักเตะในชุดที่2หลายคนนั้นก็อายุยังน้อยก็ถือว่าไปหาประสบการณ์ละกันอย่าไปคิดเลยว่าวางเข้าเป้า8ทีมสุดท้ายถึงแม้จะพยายามหานักเตะลูกครึ่งต่างชาติเข้ามาเสริมมันก็ถือว่าดีนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องใช้นักเตะที่ดีที่สุดที่พร้อมที่สุดแอดมินเคยพูดไว้แล้วว่าถ้าจะพัฒนาทีมชาติไทยทุกฝ่ายต้องช่วยกันจะไปให้สมาคมอย่างเดียวก็ไม่ได้จะไปให้โค้ชอย่างเดียวก็ไม่ได้สโมสรต้องมีส่วนด้วยทุกภาคส่วนต้องช่วยกันถ้าจะพัฒนาฟุตบอลไทยรวมกันเป็นหนึ่งแต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเพราะว่าผลงานของทีมชาติไทยที่ออกมานั้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เอาง่ายๆแบบนี้ละกันเท่าที่แอดมินติดตามมาเนี่ยหลายคนก็พูดถึงสมาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับทางเทคนิคในการที่จะวางแผนอะไรต่างๆนั้นมันยังตามฟุตบอลสมัยใหม่ไม่ทันพูดกันแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาที่แอดมินเคยบอกแล้วนะครับว่าฟุตบอลสมัยนี้มันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่คุณจะมาเล่นกันเหยาะแยะเหยาะแยะซ้อมกันแค่วัน2วัน3วันแล้วก็ลงแข่งเลยก็อย่างที่เห็นกันนะครับแล้วเวลาเล่นฟุตบอลก็ไม่ใช่เล่นแบบนี้ บอลจะไวเข้าเพจบอลเท้าสู่เท้าเล่นกันเป็นทีมรูปแบบการเล่นดีไม่ใช่ใช้แค่ความสามารถของนักเตะเพราะฉะนั้นถ้าคิดอะไรแบบเก่าๆมันก็จะเป็นแบบนี้แหละกว่าจะก้าวแต่ละก้าวทีนึงมันเชื่องช้าไปหมดแล้วแบบนี้ฟุตบอลไทยจะพัฒนาได้อย่างไรถ้าจากสโมสรเนี่ยก็ต้องพูดถึงว่าสโมสรจะดีอย่างหนึ่งตรงนี้ต้องพูดแบบตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้สโมสรนั้นให้โอกาสนักเตะที่อายุไม่มาก20 21 22 23ได้หมดมาเถอะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเก่าตัวเก่ามาเล่นร่วมกันเพราะว่านักเตะพวกนี้ก็คือมดงานอย่างหนึ่งเลยอ่ะไหนๆพูดแล้วก็พูดถึงสโมสรที่หลายคนนั้นจับจ้องกันอยู่ก็คือ BG ปทุมยูไนเต็ดนี่แหละต้องบอกว่าจบเลขแรกของไทยลีกไปแล้วอิชิอิเฮดโค้ชของ BG ปทุมยูไนเต็ดนำ BG จากการที่ผลงานไม่ดีมาอยู่อันดับ3ห่างจากอันดับ2คือราชบุรี FC อยู่แค่1คะแนนเท่านั้นเดี๋ยวหลังปีใหม่ก็จะเป็นเลข2แล้วคิดว่ามันน่าจะมีอะไรดีขึ้นแต่ที่เห็นได้ชัดก็คือว่า BG ปทุมยูไนเต็ดภายในทีมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงต้องใช้คำว่ามากมายเลยนะครับตั้งแต่นักเตะต่างๆนั้นได้มีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงแต่ละคนนั้นก็จะมีความรู้สึกที่ดีที่เราไม่ใช่นักเตะชุด2ที่สามารถลงไปเล่นได้นั่นก็เพราะว่าอิชิอิเห็นความสำคัญพวกนี้ ตามที่สัมภาษณ์เนี่ยแอดมินสรุปให้สั้นๆเพราะว่าที่อื่นก็คงจะเสนอไปแล้วก็คือว่าอิชิอิพูดถึงว่าอยู่ในไทยลีกเนี่ยมันก็ต้องใช้นักเตะไทยลีกนี่แหละนักเตะไทยเล่นกันถ้าพูดแบบทางเจลีกเนี่ยเขาเรียกว่านักเตะท้องถิ่นแบบนั้นไม่ใช่ไปเอานักเตะต่างชาติไม่ใช่ไปเอานักเตะอะไรมามันก็ต้องใช้นักเตะท้องถิ่นแบบนี้แหละอิชิอิมีความคิดแบบนี้ถามว่ามีความคิดแบบนี้เนี่ยก็มาจากที่ตัวเองนั้นเป็นโค้ชญี่ปุ่นเคยผ่านเจลีกเคยอะไรมาแล้วเขาปลูกฝังมาแบบนี้จริงๆว่าต้องใช้นักเตะของเขาก่อนถึงจะมีโควต้าอะไรมากมายนักเตะต่างชาติแต่เราก็เห็นนะครับในเจลีกนั้นบางทีมไม่ได้ส่งนักเตะต่างชาติลงแม้แต่คนเดียวเลยเขาใช้นักเตะของเขาและนักเตะของเขาก็จะได้ฝึกได้เล่นถ้าเกิดว่าใครไม่มีโอกาสได้ลงก็ส่งให้ทีมอื่นนั้นยืมตัวไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นอิชิอิก็เน้นถึงว่าอ่ะอย่างน้อยมันเป็นไทยลีกก็ใช้นักเตะไทยเราถึงได้เห็นว่าอิชิอิทำไมเอานักเตะพวกรุ่นน้องๆของเราพวกนี้เอาลงไปเล่นแล้วก็มีพี่ๆนั้นคอยสนับสนุนอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยถ้าเป็นครึ่งแรกนี้จะมีรุ่นพี่คอยประคองแล้วก็ใส่นักเตะพวกนี้ลงไปอายุก็ไม่ได้มากมาย17ปียังมีเลยลงไปเล่นเพื่อจะพัฒนาเพื่อจะให้นักเตะพวกนี้ได้มีโอกาสได้ลงแล้วอาจจะมองเห็นฟอร์มอะไรต่างๆและที่สำคัญ มันออกมาดีด้วยเพราะว่าพวกนี้จะมีความรู้สึกที่ดีที่เวลาลงไปแล้วเนี่ยเขากล้าที่จะเล่นเต็มที่เมื่อได้โอกาสแล้วสิ่งที่แอดมินเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าชนาธิปนั้นคอยสนับสนุนคอยสอนคอยอะไรต่างๆในฐานะที่เป็นรุ่นพี่สารัชอยู่เย็นแล้วก็อีกหลายคนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆกับฟุตบอลไทยเนี่ยควรจะหันมามองเลยอิชิอิทำตามที่ตัวเองคิดก็คือว่าตอนเป็นโค้ชทีมชาติไทยเขาเคยพูดไว้แล้วว่าถ้าจะให้เด็กไทยพัฒนานักเตะไทยพัฒนาเนี่ยสโมสรนั้นมีส่วนร่วมแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมอิชิอิต้องการที่จะพัฒนาเด็กไทยสโมสรไทยก็ใช้นักเตะไทยแต่ทางสมาคมพยายามที่จะยัดเยียดนักเตะต่างชาติในโควต้าเพิ่มเข้าไปอีกแบบนั้นเราก็เห็นแล้วนะครับว่าพอให้นักเตะต่างชาติลงในลีกเยอะเนี่ยนักเตะไทยจะลงแค่คน2คน3คนเท่านั้นเองนอกนั้นจะเป็นนักเตะต่างชาติแล้วถามว่านักเตะไทยจะพัฒนาได้อย่างไรในเมื่อไม่มีโอกาสได้ลงแบบนั้นมาตอนหลังเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้ดีขึ้นเยอะเพราะแอดมินนั้นเก็บข้อมูลอยู่ตลอดทีมใหญ่ๆแต่ละทีมนั้นเมื่อก่อนจะใส่นักเตะต่างชาติเต็มสปีดเลยบางทีมีนักเตะไทยอยู่คนหรือ2คนเท่านั้นมาตอนนี้นักเตะไทยได้มีโอกาสลงมากขึ้นโดยแต่ละสโมสรอาจจะไม่ค่อยเน้นนักเตะต่างชาติเท่าไหร่เอานักเตะไทยไปหมุนเวียนแบบนั้นถือว่าออกมาดีเลยแบบนี้แต่ว่าสไตล์อิชิอิก็ทราบๆกันอยู่ว่าดึง Japan Way มาเพราะฉะนั้นความคิดก็จะเป็นแบบนั้นด้วยจะใช้นักเตะในชุมชนนักเตะท้องถิ่นนักเตะไทยของสโมสรนี่แหละปนกับนักเตะต่างชาตินักเตะจากเอเชียแบบนี้เอาที่แบบพอสมควรนักเตะทุกคนก็จะได้ฝึกได้ลงเล่นแล้วมันเป็นแบบนี้สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า BG ปทุมมีการที่จะพัฒนาขึ้นการเล่นต่างๆนั้นเห็นได้ชัดว่ามีความเปลี่ยนแปลงนั่นก็มาจากมาซาทาดะอิชิอิต้องขออภัยด้วยว่าไม่ได้อวยนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นส่วนผลงานจะเป็นอย่างไรน่ะว่าอีกทีแต่พูดถึงหลักการต่างๆที่อิชิอิทำไว้มันเป็นแบบนี้ผลงานว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่า BG ปทุมยูไนเต็ดเลข2มันน่าจะดีขึ้นหลายทีมก็เริ่มที่จะปรับเหมือนกันที่ใช้มดงานต่างๆคือนักเตะไทยนี่แหละเพราะว่าถ้าเขาได้มีโอกาสได้ลงเนี่ยมันใส่กันเต็มที่เลยเนี่ยมันจะเป็นมดงานในการที่จะวิ่งไล่บอลอะไรต่างๆพวกนี้ก็เหมือนอิชิอิกำลังที่จะเป็นผู้นำในการที่จะพัฒนานักเตะไทยในสโมสรเป็นตัวอย่างแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีแต่ถือว่า BG ปทุมยูไนเต็ดผลงานดีขึ้นมาจากทุกส่วนทุกคนช่วยๆกันแบบนั้นไม่เว้นแม้แต่นักเตะในชุด2นักเตะน้องๆพวกนั้น อิชิอิให้โอกาสหมดแล้วต่อไปก็มาดูกันว่า BG ปทุมยูไนเต็ดจะไปได้แค่ไหนภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอินะครับ